ศึกมังกรคู่เจ้ายุทธภพ
เขาทำร้ายข้าจากนั้นก็ เอากระดาษชิ้นหนึ่งไปจากพี่ซิหวินน่ะ
กระดาษเหรอ
อืม
ซิหวินเป็นไงบ้าง
ยังเวียนหัวอยู่
คงจะเป็นลมเพราะมีไอเย็นอยู่ในร่างกายไม่น่าจะเป็นอะไรอ่ะ ซิหวิน เจ้าลองสำรวจดูบนตัวเจ้ามีอะไรหายไปหรือเปล่า เป็นอะไร
สูตรจินสันตานของข้าหายไป
สูตรหายไม่เป็นไรก็ยังดีที่คนไม่เป็นอะไรไปด้วยนะ
แม้ว่าจินสันตานจะเป็นยาดีในระยะเวลาสั้นๆสามารถเพิ่มพลังได้ถึง10 เท่าตัว แต่ถ้าคนทั่วไปนำไปใช้อาจจะเกิดเรื่องร้ายได้ อายุลดลงหลังจากนั้น3 วันอาเจียนเป็นเลือดจนตาย ถ้าอยู่ในภาวะสงครามก็จะแสดงได้ว่า จะมีคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้น
ข้าว่าทุกคนคงจะไม่รู้ข้อนี้ พวกเขาก็ยังแย่งชิงกันอยู่ ใครกันแน่ที่ต้องการจินเสินตาล ถ้าใช้ผิดวิธีอาจจะตายก็ได้เจ้าต้องบอกทุกคนด้วยนะ
เพราะจินเสินตานมีข้อเสียแบบนี้นะสิข้าถึงไม่ขายให้กับใคร ถ้าเกิดมันแพร่ออกไปแล้วก็ ทหารจำนวนมากจะต้องได้รับอันตรายแน่ๆ
ถ้าว่ากล้าเข้ามาขโมยในคอกม้าบินแบบนี้ก็คงแย่ เอาล่ะเสี่ยหลิงไม่ต้องสนใจเรื่องนี้นะ พวกเรากลับไปพักผ่อน เจ้าอยู่เป็นเพื่อนนางก็แล้วกัน
งั้นพี่ก็พักผ่อนเถอะ
อืม
พี่ใหญ่ พี่ไปส่งพี่ซิ่วหนิงก็แล้วกันนะ ห้องข้าอยู่แค่นี้ข้ากลับเองได้อะ
ไม่ได้หรอกที่นี่มีโจรอยู่เพ่นพ่านเจ้าน่ะไม่มีวรยุทธ์จะต้องระวังเป็นพิเศษ
ก็ดีข้าจะไปส่งวาวาเองไปเถอะ
ฉายเศร้า
ฮะ ซิ่วหนิง
สุดของซางซินหวินถูกคนขโมยใช่ไหม
ไม่ใช่ข้าข้าไม่ได้ขโมยสูตรของนาง
ไม่ใช่เจ้าขโมย งั้นที่นี่ก็มีผีนะสิ ข้าบอกเจ้ากี่ครั้งแล้ว ไม่ให้ขโมยสูตรจีนสันตาน ทำไมเจ้าไม่ฟังข้า
ซิ่วหนิงข้าไม่ได้ขโมยออกมาจริงๆ จะว่าไปแล้ว ข้าก็ทำไปเพื่อประโยชน์ของตระกูลหลี่ทั้งนั้น
เพื่อประโยชน์ของตระกูลหลี่งั้นเหรอ ข้าจะบอกเจ้า พวกข้าตระกูลหลี่ไม่ต้องการแบบนี้ขโมยของก็เหมือนเป็นคนขี้ขลาด จะไม่ยอมส่งคืนใช่ไหม ได้ พรุ่งนี้ข้าจะไปหาซางเซี่ยวหวินจะเล่าความจริงให้นางฟัง ให้นางโยนเจ้าออกไป สายเศร้า เลือกเองก็แล้วกัน
ซิ่วหนิง เจ้าไม่เชื่อข้า ข้าไม่ได้ขโมยสูตรนั้นไปจริงๆนะ ได้ ถ้าเจ้าไม่เชื่อข้า ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่มีข้าฉายเศร้าเจ้าก็ไม่มีทางรอดหรอก
จะเป็นใครกันแน่ มาจับข้าไว้ทำไม มีปัญญาก็ออกมาสู้กับข้าสิ ถ้าเจ้าไม่ปล่อยข้า ข้าจะฆ่าเจ้านะ เจ้าหนีไม่พ้นหรอกนะ อะไรกันเนี่ย เพลงเหรอ เพลงพิณโบราณเหรอ เสียงเพลงไพเราะ แบบนี้นี่มัน ไม่สิ ของแบบนี้มีแต่ในวังนี่ วังเหรอ ตอนนี้ก็อยู่ในวังงั้นเหรอ
นายหญิง
มีอะไร
คุณชายฉายเศร้าเมื่อคืนนี้ออกไปจากคอกม้าโดยไม่ร่ำลาตอนนี้ไม่อยู่
เมื่อคืนนี้ เข้าใจแล้วเจ้าไปได้
ครับ
โคจง โคจง นอน นอน นอน
อ๋อซื่อหนิง
ข้าต้มน้ำแกงมาให้ เจ้าลองดูสิ
ได้ ซื่อหนิงเจ้าเป็นอะไร
เป็นยังไงบ้างล่ะ
น้ำแกงนี่มีพิษเนี่ย
เจ้าโดนพิษของตระกูลหลี่เข้าไปแล้ว ถ้าไม่มียาแก้พิษเจ้าจะต้องตาย ชั่วข้ามคืน
เจ้า นี่เจ้า
อยากได้ยาถอนพิษ เอาคัมภีร์อมตะมาให้ข้า
คัมภีร์อมตะเหรอ
พี่โค เป็นอะไรไป
เปล่าหรอก ข้าแค่ฝันไม่ดีเท่านั้นเอง
ตัวพี่ร้อนมากเลย ฝันร้ายอะไรเหรอ เล่าให้ข้าฟังหน่อยได้ไหม
ไม่มีอะไร ก็ฝันแปลกๆไร้สาระ ไม่เป็นเรื่องหรอก
คัมภีร์อมตะเขาเป็นสิ่งร้ายแรงมาก ทำไมมันทำให้พี่คิดฟุ้งซ่านแล้วก็เสียใจด้วย
อ๋อ หลูเมี่ยวจือไม่ยอมคืนคัมภีร์อมตะ พวกเราก็เปิดขุมทรัพย์หยางกงไม่ได้ ถ้าเอาของวิเศษออกมาไม่ได้ข้าก็ฆ่าวีเหวินฮั่วจีไม่ได้ล้างแค้นให้ท่านแม่ไม่ได้ ข้าก็เป็นแค่ลูกอกตัญญู
พี่โคหลูเมียวจือเป็นพ่อของนายหญิงซางใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
บางที ข้าอาจจะหาวิธีทำให้หลูเมียวจือปรากฏตัวแบบนี้พี่ก็จะได้จับเขาได้เพื่อคัมภีร์อมตะ
วิธีไหนล่ะ
เอากินเยอะหน่อยสิ
เซอร์ลิง
เอา เสี่ยวจ้ง เจ้ามาหาข้ามีเรื่องอะไร
ทำอะไรอยู่
อ๋อซี่หวินให้ม้าดีข้ามาตัวหนึ่งนี่เจ้าดูสิเทียบกับม้าของพี่เฉินซูเป่าแล้วเป็นไง
ก็ดีจริงสิเซอร์ลิงข้ามีเรื่องจะปรึกษาเจ้าเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
เจ้าต้องการได้คัมภีร์อมตะเร็วที่สุดไหม
แน่นอนอยู่แล้วสิข้าต้องการสิ
ข้ามีความคิดดีๆ วิธีนี้เราสามารถนำคัมภีร์อมตะออกมาได้แน่
ความคิดอะไร
เจ้ารีบไปขอซางซี่หวินแต่งงานรีบจัดพิธีด้วย
เจ้าอย่าพูดเป็นเล่นนะการแต่งงานจะมาทำพูดเล่นแบบนี้ได้ไง
นี่เสี่ยวหลิง เสี่ยวหลิงเจ้าฟังข้าก่อนสิ คิดดูนะ ลูเมียวจือน่ะเป็นพ่อของซางซิ่วหวินใช่ไหมล่ะฮะ ลูกสาวจะแต่งงานพ่อจะไม่มาได้ยังไง ตราบใดที่เขาออกมาไม่ว่าจะที่ลับหรือที่แจ้งก็ไม่พ้นหูพ้นตาของพวกเรา เวลานั้นพวกเราสองคนร่วมมือกันจัดการเขาไง แน่นอน ข้ารู้ว่าเจ้าไม่อยากทำแต่ว่า ถ้าไม่ทำแบบนี้ พวกเราก็ไม่มีทางเข้าไปเอาคัมภีร์อมตะออกมาจากหุบเขาได้ เจ้ากับข้าก็รู้ดี ซี่หวินกับหลูเมี่ยวจือน่ะมีความขัดแย้งกันอยู่ เราจะใช้โอกาสนี้ ทำให้เขาพ่อลูกสองคนได้คืนดีกัน ทำแบบนี้ไม่ดีกว่าหรือไง
เจ้าไม่ต้องพูดแล้ว ข้าไม่มีทางแต่งงานกับซิ่วหวินได้ ความแค้นของข้ายังไม่สาสางข้าจะแต่งงานมีความสุขได้ยังไงกัน ข้าไม่มีทางทำแบบนี้เด็ดขาด อีกอย่างการฆ่าหวีเหวินหัวจีเป็นเรื่องที่อันตรายมากถึงแม้เราจะได้ดาบวิเศษนั่นมา บางทีก็อาจจะไม่ชนะก็ได้ ถ้าข้าตาย ซิ่วหวินนางจะทำยังไง นางจะไม่เป็นม่ายเร็วเกินไปหน่อยเหรอ มันไม่ยุติธรรมกับนางเลย
ทำไมล่ะเราแค่เอาดาบนั่นมาฆ่าหวีเหวินหัวจีได้แล้ว พอฟังคำพูดของเจ้า หมายถึงเจ้าจะต้องดูแลนางตลอดไปอย่างนั้นเหรอ เสี่ยวเหลียงเราเป็นพี่น้องกันยังไงซะข้าต้องฟังเจ้าอยู่แล้ว
เสี่ยวจ้ง ข้ารู้สึกว่าเจ้าไม่เหมือนคนเดิมที่ข้ารู้จัก เมื่อก่อนเจ้ามีแต่ความกล้าหาญจะไม่มีทางทำอะไรผิดๆเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ เรื่องที่จะให้ข้าแต่งงานกับซื่อหวิน ความคิดใครกันแน่ ของวาวาใช่ไหม
ไม่ใช่นะ ความคิดของข้าเองข้าคิดแผนนี้ขึ้นมาเอง เสี่ยวหลิง แค่เจ้าฟังข้าเท่านั้น
พอแล้วอย่าพูดอีกเรื่องนี้ข้าไม่เห็นด้วย
แม่นางซาง
อ๋อ
เจ้าจะไปไหนเหรอ
ข้าจะไปหาจื่อหลิงข้าให้ม้าตัวหนึ่งกับเขา ม้าตัวนั้นอารมณ์ไม่ค่อยคงที่กลัวเขาดูแลไม่ดีก็เลยต้องไปดูสักหน่อย
แม่นางเนี่ยดีต่อเสี่ยวหลิงมากเลยจริงๆสงสัยที่เสี่ยวหลิงบอกข้า มีหญิงเดียวในดวงใจก็คงเป็นเจ้าแน่ๆเลย
เหลวไหลน่ะ ในใจจื่อหลิงมีแต่แม่นางตาลแห่งตระกูลตงไห่เท่านั้น จะหมายถึงข้าได้ยังไงกันเล่า
เจ้าคิดมากไปแล้วล่ะ ตามฝันจริงก็ดี แต่ว่าตอนนี้นางตายไปแล้ว เสี่ยวหลิงไม่ได้ใจดีอะไรกับนางเท่าไหร่หรอกแค่นางสละชีวิตเพื่อเขาเขาก็สำนึกผิด แต่จริงๆแล้ว เขาชอบเจ้ามากกว่าเรื่องนี้ข้ายืนยันได้เชื่อข้าสิข้ามองออก
จริงๆเหรอ
ข้ายืนยันได้ แล้วเจ้าล่ะยินดีแต่งงานกับเขาไหม เจ้าไม่ปฏิเสธแสดงว่ายินดีสินะ
ใช่ แต่ว่า จือหลิงไม่เห็นบอกอะไรข้าเลย
เรื่องนี้จะวางใจได้ จือหลิงมอบหมายให้ข้ามาจัดการเรื่องนี้เมื่อกี้ข้าคุยกับจือหลิงแล้วเรื่องงานแต่งงานเขารู้แล้วล่ะไม่ได้ปฏิเสธอะไร เขาเป็นห่วงแค่ว่าถ้าตอนแก้แค้นหวีเหวินหัวจีแล้วเขาตายไปเจ้าจะเป็นม่ายเร็วไปเป็นการเอาเปรียบเจ้าเนี่ย
ไม่ข้าไม่กลัว
อย่างนั้นก็ดี เสี่ยวหลิงเองก็เป็นคนที่ดีมากค่อนข้างซื่อไปบ้างขี้กังวลนิดหน่อย แม่นาง ถ้าเจ้าจะพูดเรื่องแต่งงาน เจ้าคงต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นคุยก่อน หรือถ้ากลัวก็ไม่เป็นไร ข้าเข้าใจเสี่ยวหลิง ถ้าหากว่าแม่นางเป็นคนเริ่มลงมือก่อน คนอย่างจือหลิงน่ะต้องไม่กล้าขัดแน่ๆ
จือหลิง
อ๋อ ซื่อหวิน
จือหลิง ข้า
หืม เจ้าเป็นอะไร อึกอักทำไมอ่ะมีอะไรก็พูดมาสิ
ได้ จือหลิง ข้าชอบเจ้า ตั้งแต่ที่เราได้พบกันครั้งแรก เจ้าก็สูญเสียความทรงจำ เจ้าไว้ใจข้ามาก เจ้ากับข้าเหมือนเงาตามตัว จือหลิง ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ข้าก็รักเจ้าแล้ว พอเจ้าฟื้นความทรงจำได้ เพราะการตายของแม่นางตาลเห็นเจ้าร้องไห้เสียใจอย่างมากมายข้าเห็นแบบนั้นแล้วหัวใจของข้าก็ไม่รู้เป็นอะไร ข้าทำได้เพียงแค่ยืนรออยู่ตรงนั้นแค่นั้น การตายของแม่นางตาล มีผลกระทบกับเจ้าอย่างมาก ข้ามองออกว่า เจ้ายังเจ็บปวดกับเรื่องของนาง ถ้าหากแม่นางตาลยังไม่ตาย ให้เจ้าเลือกระหว่างนางกับข้าเจ้าก็คงเลือกนาง เจ้าเป็นคนแบบนี้
อืม
เจ้าไม่เคยโกหก เจ้าไม่เคยลืมแม่นางตาล เจ้ายังจำเรื่องของนางได้ดี เจ้าจึงรักษามิตรภาพของเรา เพราะกลัวจะทำร้ายจิตใจข้าใช่หรือเปล่า
อืม
จือหลิงข้าจะบอกอะไรให้ข้าไม่สนใจ ข้าน่ะไม่สนใจว่าในใจของเจ้า จะคิดถึงใคร จือหลิงขอเพียงในใจของเจ้ามีที่ว่างให้ข้า ข้าก็มีความสุขแล้ว
ซิ่วหวิน เจ้าพูดถูก แต่ว่านอกจากนี้ ข้ายังมีเหตุผลอีกที่ทำให้ข้าอยู่กับเจ้าไม่ได้
เจ้ากลัวว่าถ้าหากพลาดในการแก้แค้นหวีเหวินฮั่วจีเจ้าจะต้องตายใช่ไหม
วีเหวินฮั่วจีมีวรยุทธ์สูงส่ง ข้าไม่มีวิธีปกป้องตัวเอง ถ้าหากข้าตอบรับเจ้า แล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับข้า
จือหลิงข้ายินดีร่วมเป็นร่วมตายกับเจ้า
ข้าขอโทษ ข้าไม่อาจจะอยู่ร่วมกับเจ้าได้
เพราะอะไร
ซิ่วหวิน ข้ารู้ว่าโคจ้งเป็นคนแนะนำให้เจ้ามาพูดเรื่องนี้ เจ้านั่น ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาพยายามยุให้ข้ากับเจ้าแต่งงาน เป้าหมายของเขาคือล่อพ่อของเจ้าเพื่อแย่งชิงคัมภีร์อมตะ ข้าเคยคิดอยู่หลายวัน หลู่เมี่ยวจือไม่ให้คัมภีร์อมตะ แสดงว่าเขาต้องมีเหตุผล โคจ้งมาพูดเรื่องพวกนี้ ข้าเองก็ไม่อาจรับได้ ข้าเสี่ยงแบบนั้นไม่ได้
ได้ จือหลิงเจ้าฟังข้า งั้นเจ้าจงรู้ไว้ว่า ข้าน่ะจะไม่แต่งงานกับเจ้า เมื่อทุกอย่างผ่านไปแล้ว พวกเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กัน
อืม
เฮ้ย
มีอะไรเหรอหงุดหงิดเรื่องอะไรอ่ะ
เสี่ยวหลิงอะสิ เขาปฏิเสธที่จะแต่งงานกับซางซิ่วหวินแบบนี้โอกาสจะล่อหลูไม่จีออกมาก็ไม่มี ข้าไม่รู้เลยว่าทำไมเขาถึงได้เป็นแบบนี้
อย่าห่วงไปเลยไม่ตอบรับก็ช่าง ยังไงพวกเราก็ต้องมีวิธีเอาคัมภีร์อมตะมาได้
ไม่มีทาง ถ้าหลูเมี่ยวจือไม่ออกมา เราก็ไม่มีทางเข้าไปเอาคัมภีร์มาตาได้แล้วก็หมดหวังที่จะฆ่าหวีเหวินหัวจีไปเลย
วันนี้พักผ่อนกันเถอะนะ ค่อยคิดหาวิธีใหม่กันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปหาพวกเขา วันนี้ข้าจะไปส่งพี่กลับห้องเอง ไป
เฮ้ย
ยะ
เฮ้ย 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 ระวังเฮ้ย ร้ายกาจมากเฮ้ย โดนแล้ว ลุย
ไปเลย
เฮ้ย